อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะผมก็มาอยู่ เออ มาพบกับรายการ PeGaSuS Review อีกแล้วนะ โอ้ย ตอนนี้ก็มาอยู่กับ map บ้านของเพื่อนนะครับ เออก็สวยดีก็เลยจะเอามา Review ซะหน่อยนะ โอ้ มีเรือด้วยนะ เรือของโปรดกูครับ อ่า เป็นแบบบ้านของเขานะ โอ้บล็อก diamond เต็มเลยรู้เลยว่าครับว่าเสก <laughs> อะไรก็ ก็ไปเลยครับ โอ้โห มี slider water เอ้ยไม่ใช่ ไปครับ เอ้ยเรือวางไปล่อซะสามลำเลย เฮ้ย นะครับ ขึ้นไปแล้วครับ โอ้ slider water ลิฟต์น้ำครับลิฟต์น้ำไปครับ ไปแล้วไปไงต่อครับเฮ้ย เฮ้ย โอเคครับ ก็แล้วก็จะลงไปด้านล่างนะครับ ว้าววู้แล้วก็ขึ้นลิฟต์ต่อนะครับ อ่า ขึ้นต่อครับ ขึ้นต่อ ขึ้นมาเสร็จนะ ก็จะมีบันไดน้ำนะครับ ฟึบ อืม ขึ้นไป ขึ้นไป วู้วู้วู้เร็วครับ โอ้กระโดดแน่สุดยอดแล้ว แหม นะก็ตรงไปต่อครับ map อืม slider water นะสคอยอะโอ้เป็นภาษาญี่ปุ่นกู <laughs> อ่า มาทางลงครับเหมาะเหมาะล่วงอ้าวเฮ้ยอ้าวล่วงไปไหนอะอ้าวเฮ้ย เอออู้อู้สุดยอดครับ โอ้ล่วงมาด้านล่างคิดว่าจะหายจาก map ไปแล้ว มาครับ เกือบตก map <laughs> มาครับ ตรงไปต่ออู้มีตัวเร่งนะครับ มีตัวเร่งชิวตัวเร่ง ตัวเร่งว้าวเร่ง เร่ง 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 แล้วกูก็ล่วง อ่า มาต่อ อ้าว ขึ้นลิฟต์อีกแล้วนะฮะ อือหือลิฟต์เยอะจังเลยนะครับ อืมโอเคนะ เดี๋ยวส่วน map นะ map นี้ถ้าใครอยากโหลดไป โอ้เรือแตกครับ เออล่วง <laughs> สงสัยกูต้องบินหน่อยซะแล้วสำหรับ <laughs> พูดสำหรับแบบนี้นะ ถ้าใครอยากจะเอาไปเล่นนะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะใส่ลิงก์โหลดไว้ทาง description นะ โอเคนะล่วงอีกแล้วครับ อือหือโอเคนะ ก็เช่นเคยครับล่วงเหมือนเดิม เอ้ย เกือบ ลงไป ลงไป อ้าว แตกลำที่สอง ลำที่สาม อ้าว แตกลำที่สี่ <laughs> ไปครับ อย่าไปสนใจเรือที่แตกครับ กูไม่สนครับ ยูสปินไล่ลาว เกิลเกิลมีสปิน มีสปิน ไปต่อเลยครับ อย่ามาเสียเวลามีสปินตอนนี้ ไป ต้องเดินไปทาง อืม มัน มันมืด มันจะเช้าอย่างนั้นเนี่ย ต้องเดินไปทาง มันยังไม่สว่างอ่ะ ก็เดินไปไม่ได้ ต้องนั่งเรือไปใช่ไหม โอ้โห ทางมันแคบไปไหมครับวะเออ แคบ เออ เรือติด เรือติดนะครับ เรือติด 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 อ่ะ ไปต่อเลยนะครับ โอ้ มีตัวเร่งเพียบเลยครับ แล้วลงมาครับ แล้วก็ไปต่อนะ ก็ อืม สุดยอดครับ แล้วก็ไปต่อครับ แล้วก็ล่วงครับ ล่วงไปไหนผมไม่รู้ครับ เอาล่วง เอาเฮ้ย อ่า กด อ่า first person นะ อ้าว กูเพิ่งมากด Game ห้าตอนจบเนี่ยนะ แหม แล้วกูมาลงทะเลที่เดิมแล้วฮะ อ้าว กูเจอแกะดำด้วยนะ แกะดำ นี่อะไรฮะ อะไรครับ บ้านอะไรของเขาเนี่ย บ้านแกะฮะ แป๊บนึงครับ ผมขอลองไปสำรวจบ้านเขาก่อนนะฮะ เออ เออ บ้านก็ อืม ไม่มีอะไรนะ
เรื่อง ไม่มี
อ่า นะครับ แป๊บนึงนะครับ โอ้ย โอ้ย โอเคนะ มา ต่อเลยนะครับ โอเคนะ เพื่อนบอกลาแล้วครับ ว่าแมป ยอดครับ อือหือ มีทีวี อ้าว สวิตช์หาย อ่า อ่า โล่ง อ่า โล่ง โล่งหมด Room to work โอ้ มีสเต็กด้วยครับ อือหือ น่าอร่อย แดกไม่ได้ อ่า ตามเคยครับ อะไรฮะ วงจรอะไรของเขาอะ โอเคครับ เปิดประตูไป โล่ง โอเค แมปบ้านเขาก็คงมีแค่นี้แหละ มั้งนะ เดี๋ยว ต้องไปถามเจ้าของบ้านเอง โอเค โอ้ย สำหรับวันนี้ PeGaSuS Review ก็ อืม จบเพียงเท่านี้กับ Slider Water ที่เขาทำรอมาสองวัน ก็โอเคนะ โคตรสนุกเลยอะ เนี่ย ยาวนั่นเนี่ย ยาวนะครับเนี่ย บล็อก diamond รวย diamond มาจากไหนครับเนี่ย โอเค สำหรับวันนี้ก็ โอ๊ย อะไรอะตรงนั้นอะ ผม ผมว่าผมยังไม่เคยไป อะไรอะ โอเค โอเคนะครับ โอเค โอ้โห สไลเดอร์ สไลเดอร์ลาวาครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ โอเค ลาไปก่อน บ๊ายบาย ยาฮู